เฮ้ยทำไมพี่ขอบตาดำจังอะ
เหมือนกูตอนนี้เลย กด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 
อ่ะมาเหรอ
เออ
โดดโดด
อะไรนะโหลดตดอะไรนะเมื่อกี้
โดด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 
อ๋อโดดโดดโดดเฮ้ยคนเยอะอะ ไหวเยอะ
คนเยอะคนเยอะผมชอบผมชอบ
กูไม่ได้เล่น
ไป ตึกนี้แล้วกันนะขอ landing แม่นๆนะพี่ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เฮ้ย
ปืนไม่ดีอย่าไปใช้
ปืนไม่ดีโทษปีโทษกอง
โทษปืนนี่แหละ
เอ
อ๋อ
เฮ้ย เจอแต่ลูกซองอ่ะไม่เจอพ่อแม่ซองเลย บอลเกาะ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 เล็กเกาะเล็ก แต่ถ้าเกาะอกอาจจะเป็นของผู้หญิงไม่ใส่ เออเฮ้ยปืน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 
<chuckles> ถ้าพี่ได้ใช้ผมก็ไม่ห้ามนะ
อ๋อเหรอ ได้จัดไปกูหยิบมาเลย <laughs>
ไปของพี่เหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ใช่ของพี่ไม่ใช่ของพี่
เฮ้ยยังไง
ไหน
ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไง
มันเจ็บมันเจ็บ เอออย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เออ
โอเคมันคนคนคน
เฮ้ยมีอีกมีอีก
พี่มันแรงมันแรง โอ้ยเอาหน่อยเอา
เออโอ
เอ้ย โอ้โหอ้อกกูเพิ่งชาร์จมาหายไปอีกแล้ว
ไปโคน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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไป ว่ายน้ำอยู่ว่ายน้ำอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันยิงยากจังวะเฮ้ย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้น
โอเคโอเคไอซีเดตไอซีเดต
กดดันมันพี่กดดันมัน
ไม่ต้อง ไม่ต้องพังเออโอ้โอ้โหจุกอืมกูม้วนตัวหลบอืมยิงให้โดนยิงให้โดนดีสร้างอยู่สร้างอยู่สร้างบ้านอยู่ ลงน้ำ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 
โอ้ยิงยาก
มันไม่มีสโคปอ่ะ
ไอ้นี่
เออเกาะเกาะพังเกาะพังเกาะพัง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เออตัวไหนแตก อยู่นู่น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  เออโอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
พี่ไหวไหม ถอยก่อนถอยก่อน
ยิงยิงบ่ได้ยิงบ่ได้บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น เออสไลด์หนอนโอ้ยโอ้ยหลบจุกจุก
พี่ก่อนก็ได้เหมือนมีคนมา
พี่พี่ไม่มีพี่ไม่มีพี่ไม่มี
มันแตกมันแตก
เออ มามาจริงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
คนมาคนมา
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
มามา
อีกคนมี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 
ไหนวะ
เจ็บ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 มากเจ็บมาก เออ
มันดาวมันดาว
พี่อยากได้ฮิวพี่อยากได้ฮิว
คุณอยู่ผมคุณอยู่ผม ผมไม่มีฮิวอ่ะ เรื่องนะ เรื่องนะพี่
เพื่อนนั่นไงเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
เฮ้ยได้ไหมมีไหม
มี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 พี่ขอยาพี่ขอยา
เอามาเร็วมาเลย
พี่ขอชิวพี่ขอชิว
โอ้ยคิวผมยังไม่ลดเลย
โดนกูโดนอยู่คนเดียวเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไปเหลือห้าคนวันเหลือห้าคน
ห้าคนเท่านั้น
เออรวมเราได้ไหมเนี่ยห้าคนเนี่ย
รวมรวมรวม
เออเหลือสามคนเหลือสามคน
ผมเจอแหละ
เอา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 
เจอแหละ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บเจ็บเจ็บ ใช่ใช่เราเจ็บมาก
เฮ้ยมันมันจุ่มวงมันจุ่มวงวงวงจุ่มวงจุ่มวงจุ่มวงวงจุ่มวงจุ่มวงจุ่มวงวงจุ่มวงจุ่มวงจุ่มวง
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เออเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย
เออมันก็ตายวงแรงวงแรงไม่ต้องห่วง พี่ พี่ยิงกด
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอ
ฮะ
ยังไงยังไงอยู่นู่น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 มาแล้วอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เราแล้ว
ไหนไหนโอ๊ย เร็ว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 ผมวิ่งผมวิ่ง
อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้ เออ เอามันเอามัน เอ
วู้
อกูไม่ได้ทำ
เนี่ยอย่างเท่
วัน ปืนที่พี่ถือปืนอะไรวะทำไมพี่ยิงไม่โดนสักตัวเลยวะ
อ๋อปืนยิงยากหน่อย
กูยิงโดน
พี่ได้กี่คิวอะ
เอ่อดูตรงไหนอะ
แมทสแตท
แมทสแตทแมทสแตทแมทสแตทแมท
ข้างล่าง
ข้างล่างโอ้เอาว่าศูนย์คิว
โอ้จริงเลย พี่พี่ไปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว <chuckles>
นั่นดิกูทำอะไรกูเอากูมาทำอะไรเนี่ยฮะ ใครเป็นขูดขี้เล็บอีกแล้วเนี่ย
ไปไหนพี่ไปไหน
ตรงนี้ ตรงนี้พี่ยังไม่เคยไปเลยว่ะ
มืดเหรอ
อืม
ไป เดี๋ยวรีบโดดยัง
อ้าว
ยังอยู่ยังไกล
โอ้โห กูก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไง วานยังไม่ได้ลงเลย
โอ้คนเยอะคนเยอะ
พี่ลอยอยู่บนฟากฟ้าเห็นเขากำลังยิงกัน
คนเยอะมาก โอ้ โอ้
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ลงไม่ถึงสักท
โอ้ โอ้เรียบร้อียอะไรวะเนี่ยพี่เอาน้อยฟันมัน ฟันมัน
เออเออ
ฟันมัน มันโลมาก
เออ
มันโลมาก
พี่ก็โลเหมือนกัน
พี่พี่พี่แบกผมวิ่งหนีก็ได้อ่า
เออ เอาว่ะจากที่หนึ่งสู่ที่ห้าสิบ